เด้บัดนี้ ก็ขอเชิญเด้อพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้สิมานี่ผมให้ลูกให้หลานเขาอุปสมบททางศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ ขอเชิญ มา เรียงกันโฮมกันมา เอา ได้พิธีแล้วก็สิได้กล่าวคำหนีบผม คำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อผู้ข้ามาโฮมเต้านี่ผมนี่เจ้านาคพร้อมทั้งญาติพี่น้องมาพร้อมพำกัน เพื่อสิบวชให้เจ้านั้นครองเพศเป็นสงฆ์ไปดำรงพระวินัยอยู่อารามกว้าง บ่มีแนวขัดข้องทางหลังมาดึงจอง เสียสละกิเลสแล้วไปหวังสร้างศาสนา เพื่อที่ไปห่มผ้าครองเพศบรรพชิตให้สำรวมกายใจท่องวินัยไปพร้อม ของนำเจ้านำฮอยพุทธบาท ใจเจ้าขาวสะอาดแล้วบ่มีเศร้าดอกหม่นหมอง สาธุ สาธุแม่ลูกหลาน สาธุเด้อผู้ข้ามาโฮมเต้านี่ผมนี่เจ้านาค พร้อมทั้งญาติพี่น้องมาพร้อมพำกัน เพื่อที่บวชให้เจ้านั้นครองเพศเป็นสงฆ์ไปดำรงพระวินัยอยู่อารามกว้าง บ่มีแนวขัดข้องทางหลังมาดึงจอง เสียสละกิเลสแล้วไปหวังสร้างศาสนา เพื่อที่ไปห่มผ้าครองเพศบรรพชิต ให้สำรวมกายใจท่องวินัยไปพร้อม ของนำเจ้านำฮอยพุทธบาท ใจเจ้าขาวสะอาดแล้วบ่มีเศร้า ดอกหม่นหมองนั่นล่ะนา เด้อ สาธุแม่ลูกหลาน สาธุเด้อผู้ข้ามาโฮมเต้านี่ผมนี่เจ้านาคพร้อมทั้งญาติพี่น้องมาพร้อมพำกัน เพื่อที่บวชให้เจ้านั้นละครองเพศเป็นสงฆ์ไปดำรงพระวินัยอยู่อารามกว้าง บ่มีแนวขัดข้องทางหลังดึงจอง เสียสละกิเลสแล้วไปหวังสร้างศาสนา เพื่อที่ไปห่มผ้าครองเพศบรรพชิตให้สำรวมกายใจ ท่องวินัยไปพร้อม ของนำฮอยพุทธบาท ใจเจ้าขาวสะอาดแล้วบ่มีเศร้าหม่นหมอง สาธุ สาธุ สาธุ
กล่องมันใสดี แต่อีกเครื่องหนึ่ง บ่ใสเลย ก็ทายนะ
มีไปถ้าพี่นะเฮ้ยหมุนกันไปแน่ มันจังไปเป็นทางกันจังเมื่อนั้นผู้ที่เป็นอาวุโสผู้พ่อผู้แม่มี นั่นละใช้มือ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปแน่ ใครกำลังถ่าย ได้ไม่ได้ที่ใจขาด เวียนไปน้ำกัน ย่างมาทางพี่เด้อพยาบาลกับมาพี่ก็ได้ย่างมาทางหน้าพี่แม่ มาทางหน้านี่ก็ได้ ทางหน้าก็ดี ก็เดี๋ยวสิแล้วก็แล้วตัว เอาพอได้เจ้าต่อเขาแม่ มีจัดน้ำพยาบาล มาเด้อพี่น้องผู้ที่มาจากที่ผมนายนะขอเรียนเชิญมาเด้อมาเข้าแถว เพื่อเป็นสักขีพยานให้ลูกให้หลานเข้าไปอุปสมบททางศาสนา เพิ่นมาบวชแทนคุณบิดามารดาได้บุญได้กุศลท่านน้ำนมลูก พ่อแม่เพิ่นว่าผู้ที่เลี้ยงมาได้แล้ว เกิด มาผู้ชายเขาก็เลย ไปบวชตามผนวชในศาสนาเพิ่นว่า
เอ้ยไหวโบนั่งได้ปะ
ได้ นั่งลง ก็อยากให้พี่ให้น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกผู้ทุกคนมาเพื่อที่ได้บวชให้ลูกให้เต้า มีบุญกุศลหลายจึงได้เข้าไปอุปสมบท ไปบวชเรียน นำทางองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ คนเฮานี่ ได้จารึกถึงประเพณี สมสร้างเก่าเฮาก็ได้เฮ็ดได้ทำเด้อสาธุทุกผู้ทุกคนที่มาในจุดนี้ นี่เจ้าผู้มาที่มานี่ผมเพียงให้เจ้าหน้าเฮานี่ ได้เข้าไปอุปสมบททางศาสนาไปเรียนพระวินัย อยู่วัดวาอารามได้ มีใจมานะอดทนเด้การเรียนหนังสือเรียนอันโมนีคุณทางธรรม พระวินัยได้บัญญัติไว้ ที่ถือศีล227นี่โน้ไม่นั่น โยมเฮาก็ได้ถือศีลห้า อยากให้ลูกให้หลานผู้ที่บวชกุศลได้ทำ คุณของพ่อแม่ทำพ่อแม่เลี้ยงมาหวังที่ให้ลูกให้เต้านี่ไปบวชสืบสร้าง ในศาสนาคนมาเนี่ย ออกจากมีแห่นาคก็สิมีการแห่ไปเอาผัวเอาเมียอีกเด้ ผู้ชายเขาก็มีหลายแห่เพิ่นว่า ก็เวลาการเป็นลูกผู้ชาย มันก็ต้องมี อดทนมานะสู่ใน ฝ่าย ทางของเจ้าของฝ่ายนอนนึงก็ไปเป็นทหาร นอนนึงก็ไปนั่นอันนี้ นี่ก็คือลูกผู้ชายเขาได้ไปตามทำหน้าที่ของ บรรพบุรุษของชายของเจ้า บ้านเจ้าก็ได้ถือมาคล้องมา ลูก หลานก็ได้ไป ตัดแล้วนี่แล้วหมดทุกคนก็ไปแถหัว แถหัวแล้วขันผมนี่เด้อ ขันผมไอ้บัวเนี่ยไปร่องน้ำมวยเด้อนี่ เอาไปร่องน้ำมวยเพราะว่า ไปร่องในน้ำมวยร่องหนังให้มันแล้ว อธิษฐานไปร่องให้ในน้ำคือพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสเกศาของเพิ่นได้ใส่ไปหยอดใส่แม่น้ำ เขาก็ถือมาที่ละนะครับ
โอ้เผลอกดหยุด <laughs> ว่าจะกดถ่ายรูป
ทำภาพได้นี่ก็ได้คันมันต้องเข้าไปมันตัด ลูกกูสิให้ ตัดหนังเลยแล้ว เอาวัด
เอาผู้ใดมา บ่นอนวัดที่มันขึ้น
โอ้ย
นาคบ่นอนวัดว่ะ
บวชที่ได้บวชทอดพ่อเด้อพ่อจะไปนอนเป็นหมู่
แกว่า ไปเยี่ยมเจ้าไปนั่นกันบ่บวชต้องลูกใต้เจ้า
ลูกพาญาติพี่น้อง
โอ้ยผมบวชแล้ว
ย่ำ ย่ำ
ครับผม
ย่อมมาให้มันบวชอยู่
คืออยู่
โอ้ยมันจะไปบวชวัดอยู่
บวชอยู่
แต่นึกเขาเสียวถงใส่ถุงปุ๋ยไป
โอ้ยบ่ได้ยากเลยจับดึงออกสองเส้นเลย
บัว เอามาเป็นผู้นั้นบ่แม่นเบิ่งทางหลังคืออยู่เบิ่งทางหน้าผัดบ่แม่น โอ้ มากับนี่ โอ้ของไอ้บ้านตีนั่น เออ งามงามงาม
กดวะ
ที่กวาดร้านไผ่เดี๋ยวนี้ล่ะ กอดทั้งสองนะกอดทั้งสอง ตา ผู้นี้ไผ
เดี๋ยวคำจามาถ่ายพี่บัวต่อ อีอย่างนี่บ่ได้ถ่ายวิดีโอบ่
ใช้วิดีโอไว้ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเฝ้าให้ตั้งภาพอยู่ โอเค
เสียงตั้งโดนกันนั่นหัวมาเรียงแค่แล้วเรียงแค่แล้ว
แบบต้องลูกตัวเด้ให้แบบ เอา วางพูดอะไรวะมาไหนวะเนี่ย เอ๊ะ ไว้ อุบลมากไหนวะไว้อุบล ให้ลูกไว้อุบลมา โอ้เดือด มากกว่านี้ โอเค โอ้ยพลัง ถามข้าวไหวโอ้ยไหว มา เอา เกินเนี่ยเดี๋ยว บวชจังซี่บ่จะมีคนตัดผมให้วะ นิวยังบ่มาบ่นิว นิวมายัง กง กงนิวมายัง
หนึ่งบุกบุกบุก
ฮะ นู่นสั่น โอ้โห
เดี๋ยวแต่มาถ่ายไอ้หมูนะ ของไอ้หมูมันเป็นคลิป
ถ่ายแบบใดกดนี่แล้ว
กดแล้วเออถ่ายรูปกด
อุ้ย ฟัง
เดี๋ยวได้อยู่ แล้วคนนั้นน่ะคืออีกุ๋งเลย คนน่ะ
เขาเป็นแฟนกัน
เสื้อขาวเลยบ่
เสียฟ้า
เห็นอยู่เห็นดูอยู่แม่ง
ข้อกระเสียงแตกก็อย่างนี้นะ ใครจะโกนหัวไป
เฮ็ดได้ต่อบ่นี่
โกนแล้ว
ถ่ายอยู่
ฝากกันเด้อ ฝากให้ด้วยนะจ๊ะจะไปแล้วนะ ไปก่อนนะ
เขาใส่ชุดกี่พอไว้เราอ้วน
เล่นนี่ เล่นนี่ใส่กว่า เล่นหา 0.5
เบิ่งหัวพอ
เบิ่งหัวพอเสียงแบบ
แต่ก็มีแต่นี่
ไม่ได้เราไม่ต้องคิดว่า เที่ยง ข้าไปเราก็ต้อง ข้าไปตามตัว
มา มา ไปแม่
ตัดแล้ว เออตัดแล้ว
ฮะ
ตัดแล้ว
แล้ว
สวัสดีครับผม
เอาฉันคือบ่ได้น้ำหมู่
หยัง
ฉันคือบ่ได้ถ่ายน้ำหมู่
ก็ไม่
ถ่ายอยู่ตลอดถ่ายตลอดเลยล่ะ
ถ่ายไปเห็นไหมแต่ว่าจับทางนี้เลย
อหย่างวะ
แต่ว่าต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ว่าจะเห็น อย่ามาอีก อย่ามาอีก
นี่บอก โอ้ยเยอะ มันไม่ใช่อ่ะ ฟิลเตอร์มันเกินไป มันเกิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว